เยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรแล้วแล้วคณะทั้งหมดเท่าไหร่ฮะประมาณประมาณ
ยี่สิบสี่คณะ
พ่อไม่เยอะอ่ะ
มีอันนี้เฉพาะคณะนะครับอาจารย์มีส่วนที่เป็นสถาบันสำนักแล้วก็ศูนย์อีกเบ็ดเสร็จแล้วเกือบหกสิบประมาณหกสิบหน่วยงาน
อ๋อ กัน ไม่หรอกแต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะยังไงก็แล้วแต่มันต้องสร้างอ่ะถ้าไม่สร้างมันก็จะ อย่างนี้ตลอดนะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยเราคิดว่ามันยาก ถ้าเข้าใจเนี่ยนะเร็ว ไอตอนที่จะสร้างความเข้าใจนี่สินาน แล้วถ้าเข้าใจปุ๊บเนี่ยตอนนี้เร็วเลยนะฮะแต่ว่าอยู่ที่ว่า ต้องทดสอบต้องทำแล้วก็มาคุยกันให้เรียบร้อยว่าโอเคว่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมถ้าใช่ปุ๊บนะวันนี้คุณทำโลดเลย เคยทำให้สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมไงฮะ ทำแค่สองสามสำนัก โอ้ยกว่าจะได้สองวันนะแต่พอทำได้ปั๊บทีนี้ไม่ต้องเลยโลดเลย แป๊บเดียวหมดเลย คือถ้าเข้าใจแล้วเร็ว แต่ก่อนตอนที่จะสร้างความเข้าใจมันต้องเกิดจากการทำ ทำดู แล้วพอทำแล้วเข้าใจปั๊บทีนี้ไม่ยากเลยบอกจริงๆบอกได้เลยว่าไม่ยาก นะฮะ ทีนี้เรายังไม่เคยเริ่มไง เราก็คิดว่ายาก ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่า <laughs> พวกเราเราเชื่อนะฮะ เนี่ยเวลาที่จะให้ทำ job description นะฮะก็จะมีรายละเอียดให้กรอกนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่ในเลเวลไหน นะแล้วที่ตำแหน่งงานอะไรมีผู้บังคับบัญชาคือใครใต้บัญชาคือใครนะแล้วก็รายละเอียดของงานให้เขียนมานะครับแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าโอเคว่าขอบเขตอำนาจในการตัดสินใจของเขาเป็นขนาดไหนความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่ต้องการในตำแหน่งคืออะไรคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับงานนี้คืออะไรสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยจะมีหมดเลยนะครับแล้วถึงจะเขียนเป็น job description ผมไม่แน่ใจว่าเอามาว่า ตอนที่ทำกับสถาบันการบินพลเรือนคือ แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเคสของสถาบันการบินพลเรือนจะบอกหน้าที่ความรับผิดชอบลักษณะงานที่ปฏิบัติเครื่องมือที่จำเป็นเพราะบางทีเขาต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะฮะเช่น อะไรอะ เครื่องทดสอบการบิน ทราบใช่ไหมฮะว่าก่อนที่จะบินจริงก็ต้องเข้าห้อง เนี่ยครูสอนบาง บางกลุ่มหรือบางคนเนี่ยเขาต้องใช้เครื่องอย่างนี้เนี่ยก็ต้องใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็งานเนี่ยงานตำแหน่งเนี่ยเขาต้องติดต่อกับบุคคลภายในภายนอกขนาดไหนก็ต้องบอกนะถ้า ประสานสัมพันธ์เฉพาะภายในมันก็แบบหนึ่งแต่ต้องต้องไปดีลกับข้างนอกด้วยต่างประเทศด้วยอย่างนี้ก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับการตัดสินใจการบังคับบัญชาสภาพการทำงานอย่างที่บอกบอกว่าต้องทำอยู่ในสภาพของโรงซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณวุฒิประสบการณ์ที่จำเป็นคุณสมบัติพิเศษต้องมีใบอนุญาตอะไรหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นนักบินต้องมีนะฮะต้องมีต้องมีสอบเขาเรียก ไอ เค โอ ฮะ นะแล้วก็ความรู้ทักษะที่สำคัญอะไรบ้างเนี่ยจะมี แบบอย่างนี้ แล้วก็กรอกมาแล้วก็เอาไปประมวลเพื่อจะทำเป็น job description ที่ใช้กับเขาอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะ ประมวลทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะต้องมีคนเขียนใช่ไหมฮะแล้วก็มีผู้ตรวจสอบก็คือหัวหน้างานเขาแล้วก็มาดู แล้วก็ถึงจะปรับให้เข้ากับที่ควรจะเป็นแล้วก็ถึงจะส่งไปให้เขาใช้จริงนะฮะมันก็จะมีตัวตำแหน่งใช่ไหมฮะ ระดับตำแหน่ง ตำแหน่งเลขที่ฝ่ายงานแล้วก็หัวหน้าคือใคร นี่คือตัวอย่าง job description แต่ว่าที่จริงขายอีกเล่มหนึ่งก็คือให้มีมาตรฐานงานแต่ว่าเขายังขอไว้ก่อนเพราะว่ามันเหมือนกับเพิ่งปรับ ถ้าเกิดไปบีบอย่างนั้นเนี่ยมันก็ลำบาก แต่ว่าโดย job description ใหม่ที่กพจะกำลังจะทำเนี่ยจะมีมาตรฐานงานอยู่ด้วยว่าต้องมีขั้นต่ำคืออะไร จะมีเพิ่มเข้าไป รูปแบบของ job description มีมีเยอะ มันนี่ก็คือรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง จริงๆตอนที่ทำเนี่ย <laughs> ดูแล้วตกใจไหม เห็นไหมฮะ จะมีหมดเลยนะ มีทุกตำแหน่งฮะ ว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ยหน่วยงานไหนสายงานคืออะไรหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรระดับงานอะไรแล้วก็คุณสมบัติที่ต้องการคืออะไร ทุกตำแหน่งที่มีอยู่ในองค์กรทั้งหมดต้องทำหมด นะแล้วก็ไปเขียนเข้าแบบฟอร์มเมื่อกี้ เนี่ยมีทุกแผนกทุกตำแหน่ง อย่างแผนกบัญชีเห็นไหมฮะต้องจบปริญญาตรีทางพาณิชยศาสตร์ นะ อ่า แผนกทรัพย์สินพัสดุจบปริญญาตรีหรือไม่ต่ำกว่านี้ทางคณิตศาสตร์การบัญชีบริหารธุรกิจ โหอันนี้สูงมากเลยนะดูสิ ผู้อำนวยการกองอาคารสถานที่ ปริญญาโททางสถาปัตยกรรม <laughs> หรือปริญญาตรีทางสถาปัตยกรรมสูงนะเนี่ย สูงมากเลย นะ ต้องสถาปัตยกรรมทั้งนั้นนะเห็นไหม โอ้ตายละทำไมกำหนดขนาดนั้นไม่รู้นะ เนี่ยมีทุกตำแหน่งงานนะฮะ จะมี ลักษณะงานมีคุณสมบัติที่ ต้องการ แล้วก็เอาไปเขียนเป็น job description ที่ สัมภาษณ์หมด เนี่ยพวกพวกนักการภารโรงยามเนี่ยเอาออกหมดเลยก็คือไม่ได้ใช้ อนุสัญญาเลยนะฮะ แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยก็คือว่าบางตำแหน่งเนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่ได้ จะทำยังไงให้เขาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องไป มีเงื่อนไข มีเงื่อนไขก็คือว่าให้เขาไปนั่งในตำแหน่งที่ที่ปรับไปแล้วนะแล้วถ้าเกิดเขาพ้นไปหรือมีคุณสมบัติก็ให้เปลี่ยนเป็นตำแหน่งนั้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็ต้องแก้ปัญหา ช่วงรอยต่อเนี่ย ทุกที่ฮะเป็นทุกที่ในระบบราชการพลเรือนตอนนี้ก็เหมือนกันนะ มีปัญหาค่อนข้างเยอะตำแหน่งทูตตำแหน่งอะไรหมุนไม่ได้ก็มีนะครับ